สวัสดีค่ะ จอม Dream Action ค่ะ จะพามาแนะนำให้รู้จักโปรแกรม InDesign หรือเป็นโปรแกรมที่จัดรูปใช้ในการจัดรูปเล่มที่ work ที่สุดที่จะทำให้เราสามารถจัด Layout จัดรูปเล่มได้อย่าง Professional ค่ะ ก็หลายๆคนอาจจะใช้โปรแกรมอื่นมา เช่น Illustrator หรือ Photoshop ในการจัดหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพและเจ๋งจริงๆ อย่าง Professional ก็ทำกันจริงๆเนี่ยค่ะ ต้องใช้ InDesign เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็เป็นโปรแกรมที่จอมก็ใช้ แล้วก็เวลาไปทำงานในออฟฟิศก็ใช้ในการผลิตรูปเล่ม รวมเป็น booklet ส่งให้ลูกค้าเช่นกัน ก็มีประโยชน์มาก วันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักโปรแกรมนี้กันว่ามันดียังไง โปรแกรม InDesign เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัด Layout ทำพวกรูปเล่ม หรือแม้แต่กระทั่งทำ portfolio เนี่ยแหละค่ะ ดีมาก หรือขณะที่เรียนอยู่ก็เอาไปใช้จัดเป็น presentation board เวลาจะเป็นเพลทไป present อาจารย์ก็ได้ ทำ report ก็ได้ด้วย เพราะว่าโปรแกรม InDesign เนี่ยมันสามารถเอาทั้งตัวอักษร text เหมือนใน Word อย่างเงี้ย เอามารวมกับตัวรูปภาพได้ มันก็จะเหมาะมากกับการทำ report แล้วก็ทำรูปเล่ม InDesign จะเหมาะมากกับการที่มีหลาย ๆ หน้าและมีหน้าเยอะ ๆ เพื่อจะมารวมกันเป็นรูปเล่มค่ะ InDesign เนี่ยมัน better faster stronger ค่ะ <laughs> ก็ดีกว่าเร็วกว่า แข็งแรงกว่า เอา แล้วมันยังไงใช่ไหม คือมันดีกว่าในเรื่องของการจัดการรูปภาพค่ะ อย่างเวลาที่เราใช้ InDesign เราเอารูปมาใส่ในโปรแกรมนี้ มันจะเก็บขนาด original resolution ของรูปนั้นไว้ คือความละเอียดเท่าไหร่มันก็จะอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ แต่ในขณะที่ลองนึกนะ ถ้าเราไปทำใน Photoshop เนี่ย เราเอารูปมาย่อให้มันเล็กลง แล้วอยู่ดีๆ รูปมันก็เล็กลงแล้วใช่ปะพอเราขยายออกมารูปมันก็แตก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแบบ destructive edit ค่ะ ในขณะที่ InDesign มันเป็น non destructive เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีประโยชน์มากในการที่จะเอารูปเข้ามาใส่แล้วก็ manage รูปโดยที่ไม่ไปรบกวนหรือไม่ไปทำลาย quality ของมัน ซึ่งมันทำให้การทำเล่มเนี่ยมันง่ายขึ้นมาก เร็วกว่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นโปรแกรมที่สำหรับใช้ทำรูปเล่มนะ ยังไงมันก็มีฟังก์ชันในการที่จะช่วยทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแน่นอน stronger ยังไง โปรแกรมเนี่ยมีความเสถียรมาก เวลาที่ใช้กับพวกรูปภาพอะไรลองนึก ใครเคยใช้ Illustrator แล้วเอารูปเข้าไปใส่เยอะๆมั่ง แล้วพอรูปมันเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มจัดการไม่ได้แล้วใช่ไหมสักพักไฟล์ก็จะเริ่มใหญ่ สักพักก็จะเริ่มช้า เริ่มขยับไปไหนไม่ได้ สักพักก็จะเปลี่ยนให้เป็นเหมือน wireframe ไม่เห็นรูปเป็นรูปอีกต่อไป เป็นแค่กล่องกล่องนึง คือมันจะมีปัญหาเยอะค่ะ ในขณะที่ InDesign มันสร้างมาเพื่อจัดการกับปัญหานี้โดยเฉพาะเพราะมันสร้างมาเพื่อทำรูปเล่ม ก็จะทำให้สามารถเอารูปมาใส่ในนี้ได้เยอะมาก เพราะว่ามันสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการจัดหน้าจัด paragraph ตัวอักษร format ตัวอักษรได้ด้วยก็คือแทนที่จะต้องไปใช้แค่ใน Word document ใช่ไหมที่เอารูปมาจัดกับตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยให้มัน แล้วมันแบบไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เนี่ย InDesign เนี่ยทำออกมาแล้วจะเนียบเชียบเหมือนอยู่ใน magazine เลย InDesign เป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่ดีมากที่จะเอา raster ก็คือพวกรูปเนี่ยมารวมกับพวก text ต่างๆ แล้วก็พวก vector ก็คือไฟล์ที่มันเป็นข้อมูลเชิงเรขาคณิตอย่างเช่นเป็นเส้น ถ้าเปิด Illustrator อยู่แล้วมีเส้นหรือมี shape ที่วาดอยู่ใน Illustrator ก็ drop ลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นมันดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ Photoshop เป็น Illustrator เป็นเนี่ยลองพัฒนามาใช้ InDesign ในการจัดรูปเล่มดู เพราะว่า 3 อย่างนี้มันใช้ไม่เหมือนกันเนาะ Photoshop แต่งรูป Illustrator ทำ diagram ทำโปสเตอร์ทำกราฟิกแบบ Vector ในขณะที่ InDesign เนี่ยคือเป็นแพลตฟอร์มที่รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันทั้งรูปทั้ง text ทั้งตัว Vector ทั้งหลายทั้งปวง ข้อดีข้อแรกที่อยากจะเน้นของ InDesign ก็คือ flexible ค่ะคือมีความยืดหยุ่น ทีนี้มาดูว่ามัน flexible ยังไง อย่างเช่นในการที่เราจะ add รูปเข้ามาในไฟล์เนี่ย เราสามารถกดง่ายๆก็คือ Ctrl D หรือว่าถ้าเป็นเข้ามาได้เลย แล้วก็ drop ไฟล์ลงไป ได้เลย แล้วมันก็จะมาเป็นขนาดจริง delete ไป หรือถ้าเรามีกล่องอยู่แล้วอ่ะ เราก็สามารถสร้างกล่องเหมือนเป็น placeholder ว่าเนี่ยแหละคือ area ที่เราจะเอารูปมาใส่ ซึ่งมันก็จะง่ายต่อการ plan ตอนแรกเราอาจจะยังไม่มีรูปมา แต่เราอาจจะ plan format เอาไว้ก่อนว่า เราจะเอารูปใส่ตรงไหนบ้าง อ่ะ อย่างเงี้ยพอเรามีกล่องแล้วก็กด Ctrl D แล้วลองเอารูปใส่เข้าไปใหม่ นี่จะให้รูปมันฟิตด้านไหนก็ได้เนี่ย ให้มันฟิตด้านไหนก็ได้ หรือว่าเราไม่เอาอ่ะ เราไม่อยากได้รูปขนาดเท่านี้อ่ะ สมมติลองซูมเข้าไปดู ไม่เอา เราไม่อยากได้รูปขนาดนี้ เราอยากให้มันแบบขยาย เราอยากให้มัน move มาหน่อยเงี้ย เราก็สามารถเลื่อนรูปได้อะให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ย เราก็สามารถขยายแล้วก็เลื่อนรูปได้ค่ะ มันสะดวกมาก ในขณะที่ลองนึกนะ ให้อยู่ใน Photoshop มันก็ไม่ใช่ workflow อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาแบบคลิกคลิกคลิกอย่างนี้ได้ หรือใน Illustrator เนี่ย มันก็ต้องใช้เป็น mask มันก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นข้อที่ flexible และเป็นจุดที่ InDesign แตกต่างจาก Photoshop แล้วก็ Illustrator มาก แล้วก็แรกๆ ใครมาใช้ก็จะงงๆนิดนึงนะ เพราะมันก็เหมือนเป็น mindset ที่เปลี่ยนไปอะแต่ว่าเป็นข้อดีมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่อย่างนี้นะ เราสามารถแบบ crop ได้ด้วยนะ เนี่ย ถ้าสมมุติเรา crop เนี่ย ให้มันขึ้นลงเนี่ย มันก็จะขยายไปตามขนาดของรูปที่มันอยู่ข้างใน ถ้าเห็นไอ้กรอบสีส้มๆเนี่ยคือขนาดจริงๆของรูป ก็เนี่ยมันเป็นการที่มันยังไม่ได้ไปทำลายขนาดของรูปหรือไปย่อรูปใดๆทั้งนั้นรูปมันขนาดเท่าไหร่ มันก็เป็นขนาดเท่าเดิม ข้อดีข้อที่ 2 ของ InDesign ก็คือ consistency คือมันสร้าง format ที่ทำให้มีความสม่ำเสมอของระบบการจัดหน้าค่ะ ข้อดีของ InDesign คือมันมีสิ่งที่เรียกว่า master page ค่ะ master page เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ย ข้างบนนี้ถ้าเห็นบริเวณนี้จะมี A master B master C master ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น format ที่เรากำหนดไว้คร่าวๆค่ะ ก็อย่างถ้าสมมติคลิกเข้าไปดูใน master เนี่ย สามารถบอกได้ว่าเนี่ย ถ้าสมมติตอนนี้เรากำลังทำ portfolio กันอยู่ หน้าแรกของแต่ละโปรเจกต์จะมี format แบบเดียวกันคือเป็นรูปอยู่ด้านซ้าย แล้วก็มี project name มี location แล้วก็เป็น description ตรงข้างล่าง แล้วตรงข้างล่างท้ายของรูปเล่มเนี่ยไอของหน้าเนี่ยก็จะเขียนว่า portfolio ของ me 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 คือของฉันนั่นเองก็แล้วแต่ว่าจะเขียนว่าอะไร แต่นี่ก็เหมือนเป็น format คร่าวๆเนอะแล้วก็ด้านมุมล่างก็จะมีบอกว่าเป็นหน้าที่เท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะตั้งไว้ได้ว่าให้มัน run เป็นหน้า จะแบ่ง section ก็ยังได้ เนี่ยก็เป็นระบบของ master page ที่เราเซตเอาไว้ แล้วเราก็สามารถทำอย่างเงี้ย copy มาใช้ได้ พออย่างที่เห็นว่าเนี่ยก็จะเป็นเหมือน format master เมื่อกี้ มีหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ สมมุติว่าเราอยากจะเติมหน้าต่อไปก็ง่ายๆ ก็มาตรงนี้ บวก นี่ก็เติมหน้าเพิ่มใช่ไหมพอเติมหน้าเพิ่มเสร็จก็ไม่มีอะไรเลยก็ลาก master page เข้ามา เสร็จละ ทีเนี้ยเราก็ได้ละ master page เหมือนเดิมนะแล้วก็ถึงเวลาก็ อยากจะเติมเปลี่ยนรูปมาใส่ก็อ่านไหนลองเปลี่ยนซิเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปได้ง่ายสบาย เนี่ยง่ายๆ เราก็เลื่อนรูปได้ปกติเหมือนกันเมื่อกี้ เนี่ยก็เป็นวิธีการที่จะช่วยในการใช้ master page ในการสร้าง format จัดรูปหน้า เวลาเติมหน้าก็ลองดูว่าเราหน้าที่เราจะเติมเป็น master แบบไหนเป็น format แบบไหน เราก็ลาก format นั้นอะมาใส่ในหน้านี้ได้เลย แล้วก็มันก็จะใส่เลขหน้าให้เราด้วย ก็สะดวกมาก ข้อดีข้อที่ 3 คือ Mass Edit คือคลิกทีเดียว แก้ได้ทั้งเล่มเลย ก็คือแก้ได้รวดเดียวง่ายๆ โดยไม่ต้องมานั่งแก้ทีละอัน อ่ะ กลับเข้ามาในไฟล์ละ สมมุติว่าตอนเนี้ยฟอนต์ที่เรามีอยู่ตอนนี้จอมใช้ Arial ซึ่งจอมก็ตั้งเป็น paragraph style ไว้ว่าเนี่ย ตัวอักษรทั้งหมดนะ จะใช้เป็น Arial ถ้าเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาทำไงดี อยากจะเปลี่ยนก็ข้างๆมันจะมี paragraph style แล้วก็มี character style สมมุติว่า paragraph นี่ก็จะเหมือน format ของทั้งตัว paragraph เลยว่าจะเป็นหน้าตายังไง ก็จะควบคุมฟอนต์ด้วย แต่ถ้า character อย่างเดียวเนี่ย ก็จะควบคุมว่าแต่ละตัวอักษรว่ามันเป็น title หรือเป็นตัว description ข้างในเนี่ย แต่ละชนิดเนี่ย เราจะให้มันเป็นฟอนต์แบบไหนอะสมมติเข้าไปใน description double click เราก็สามารถเลือกได้ว่า เฮ้ย ไม่เอา Arial เว้ยทำอย่างอื่นดีกว่า เอาเป็นอะไรดีอะไรดี สมมุติเอาเป็น Bank Gothic แล้วกัน เห็นปะตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปเลย เป็นจาก Arial ก็เปลี่ยนเป็น Bank Gothic หมดเลย ก็สะดวกอะลองคิดดูว่ามีอยู่เป็น 50 หน้า ร้อยร้อยหน้าอะไรเงี้ย เรากดทีเดียวแค่มาเปลี่ยนตรง paragraph style หรือว่า character style ก็สามารถทำให้ตัวอักษรเปลี่ยนได้หมดแล้ว ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นข้อดีของ InDesign ค่ะ ในขณะที่จะเห็นว่าตัวข้างบนยังเหมือนเดิม เพราะว่ามันอยู่ในนี้ อยู่ใน title เนี่ยอยู่ใน title ก็จะเห็นว่ามันยังเป็น Arial อยู่ มันก็เลยไม่เปลี่ยนไป ซึ่งก็ตั้งถ้าทำงานให้มีระบบตั้งแต่แรก เซตเอาไว้ตั้งแต่แรก ก็จะทำให้ทำเร็วมาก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 ก็ดีมากต่อการทำ portfolio แล้วก็ทำรูปเล่มค่ะ ต่อมาข้อดีข้อที่ 4 Workflow จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น Workflow ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือเพราะว่าเวลาตัวไฟล์พวกนี้ค่ะ มันเป็น non-destructive adjustment ก็คือเวลาเราเอารูปมาใส่ใช่ไหม มันไม่ได้ไปแก้ที่รูปอะก็คือเราไปเอารูปที่ลิงก์มาจากที่อื่นมาโยนใส่ในนี้ เราก็จะโยนเท่าไหร่ก็ได้ ใส่เข้าไป แล้วเราขณะนี้ก็คือรูปมันอาจจะยัง สมมุติว่าเรากำลังทำ Photoshop อยู่ รูปมันอาจจะยังไม่เสร็จก็ได้สมมุติยกตัวอย่างจอมหย่อนรูปเข้าไป1รูป สมมติจอมหย่อนรูปเข้าไป1รูปเป็นแปลนที่ยังทำไม่เสร็จสมมุติว่าแปลนหน้าตาประมาณนี้สมมติว่าแปลนหน้าตายังไม่เสร็จดีประมาณนี้ แต่ว่าเนี่ยใส่ไว้เป็น placeholder ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจริงๆต้องไป Photoshop ต่อเพื่อจะทำให้แปลนเสร็จ หลังจากนั้นอันนี้อยากใส่ตีบใส่เข้าไปฟิตนี่ใส่ตีบเข้าไป แล้วก็สมมติว่าเข้าไปทำใน Photoshop ต่อทำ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 จนเสร็จ พอจอมสมมติว่าจอมเซฟแยกไฟล์ใช่ไหมจอมก็สามารถจะกดไฟล์ใหม่เข้ามาในนี้ได้เลย หรือ สมมุติว่าในเวลาจริงๆแล้วอะเวลาที่ทำสมมุติว่าเราเซฟทับไฟล์เดิมไปอะมันก็จะอัปเดตให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องกดเข้ามา relink ใหม่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไฟล์มันอัปเดตเงี้ย มันก็จะขึ้นเตือนในเนี้ยว่ามันมีการอัปเดต เราก็แค่ต้องกดอัปเดตมัน แล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ในเนี้ย เนี่ยก็จะง่ายมาก เพราะฉะนั้น มันเลยช่วยทำให้ workflow เนี่ยสะดวกมากในการที่เอา placeholder มาวางไว้ก่อน เราไปทำงานข้างนอก แล้วก็มันก็จะมาอัปเดตเอง ข้อดีข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายที่จะบอกวันนี้ก็คือเรื่องของการ package ไฟล์ export ไฟล์ง่ายจัง export ไฟล์ package ไฟล์คืออะไร คุณเคยประสบปัญหานี้ไหม เวลาที่ใช้ Illustrator แล้วเรามีไฟล์อยู่ มีรูปอยู่ในนั้น แล้วเราก็ไม่ได้ embed รูปอะเข้าไปอยู่ในไฟล์ Illustrator ทีนี้เราก็เอาไฟล์ให้เพื่อนไปเว้ย ปรากฏว่าเพื่อนเอาไฟล์ไปได้ แต่เพื่อนเปิดไปแล้วก็ไม่เจอรูปเพราะเราไม่ได้ให้รูปไปด้วย เพราะฉะนั้นปัญหาอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นบ่อยมาก หรือว่าเป็นไฟล์เก่าๆที่เราทำแล้วอยู่ใน Illustrator อะไรเงี้ยเราก็ลืมไปว่าเราลบรูปที่มันลิงก์เข้าไปในไฟล์ Illustrator ทิ้งไปหมดแล้ว ทีนี้ทำไงดี ก็ข้อดีของ InDesign ก็คือมันมีนี่ค่ะ นี่มีแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจคือมันจะเก็บพวกฟอนต์ทั้งหมดนะคะ เป็นอยู่ในโฟลเดอร์ รวมทั้งลิงก์ที่เป็นรูปทั้งหมด ใส่เข้ามาแพ็กเกจปุ๊บ อ่ะ มันจะบอกให้เราเซฟก่อน พอเราเซฟเสร็จใช่ไหมอ่ะ เราก็ตั้งไปว่าโอเค เซฟเป็นโฟลเดอร์นี้นะ อยู่ในที่นี่นะแพ็กเกจก็โอเคไป ก็โอเคไป มันก็จะเซฟ document ทั้งหมดให้เป็นไฟล์เป็นโฟลเดอร์ แล้วก็รวมไว้แยกกัน ทีนี้เวลาเราจะให้เพื่อน หรือว่าเราจะเก็บไปไว้ที่อื่น หรือเราจะ archive ข้อมูลเก็บไว้เป็น record หรือจะเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ไปใช้เครื่องอื่นเนี่ย ของมันก็จะไม่หายไปไหนละ มันก็จะอยู่ในที่เดียวกัน อ่ะ ไปดูกัน นี่ เห็นไหมเนี่ยพอเข้าไปใน มันก็จะสร้างเป็นโฟลเดอร์เนี่ยที่ชื่อว่า InDesign Intro Folder เข้าไปก็จะมีไฟล์นี้อยู่ เนี่ย มี intro อยู่ แล้วก็มีนี่ด้วย export PDF ให้ด้วย โห อะไรจะรู้ขนาดนั้น แล้วก็มีเป็นฟอนต์ให้ฟอนต์มาด้วย แล้วก็ลิงก์ก็คือรูปทั้งหมดที่อยู่ในไฟล์นี้ ถึงเวลาก็ไม่มีอะไรก็กด zip ไปแล้วก็ส่งไฟล์ให้เพื่อนต่อ ทำให้การทำงานไม่ว่าจะทำคนเดียวหรือทำเป็นทีมเนี่ย ใช้ InDesign จะสะดวกมากค่ะ เพราะฉะนั้น InDesign เลยเป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์มากในการที่จะใช้ในการจัด Layout แล้วก็ทำ Booklet ค่ะ ก็เลือกเครื่องมือให้ถูกต้องให้เหมาะกับงานที่จะทำก็รู้หลาย ๆ โปรแกรมไม่มีโปรแกรมไหนที่ทำได้ทุกอย่างบนโลก เพราะว่าต่อให้ทำได้ก็เหมือนเป็นการดื้อแบบตะบี้ตะบันว่าฉันจะต้องใช้โปรแกรมนี้ทำได้ทุกอย่าง ก็ใช้โปรแกรมให้เป็นอย่าให้มันใช้งานเราค่ะ ก็เลือกโปรแกรมที่ทำให้เราทำงานได้ไวดีมีประสิทธิภาพที่สุด ก็วันนี้ก็เลยมาแนะนำ InDesign กันค่ะ เพราะเป็นโปรแกรมที่ต้องใช้จริงๆค่ะ เวลาที่จัดรูปเล่ม เวลาทำ portfolio จะไม่มีทางทำ portfolio ได้ดีที่สุดเลย ถ้าไม่ใช้โปรแกรมที่มัน professional และดีที่สุด ก็ลองกลับไปใช้ดูค่ะง่ายมาก ก็ค่อยๆ หัดดู มันอาจจะแบบแปลกๆหน่อยตอนแรกที่ยังไม่เคยใช้เหมือน mindset มันจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เวลาวางรูป แต่ว่าพอทำได้ปุ๊บนะมันสะดวกเลย เพราะว่ามันสามารถ transfer ไฟล์จาก Photoshop แล้วก็ Illustrator เข้ามาได้ง่ายมาก ก็ลองดูค่ะ InDesign.